โรงเรียนบ้านนาดินดำ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล มีแนวคิดและจุดเน้นของโรงเรียน ที่ต้องการปลุกจิตสำนึกให้นักเรียน รู้จักใช้ประหยัดและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เพื่อพัฒนาคุณภาพภายในโรงเรียนให้สะอาด น่าอยู่ น่าเรียน ซึ่งช่วยให้โรงเรียนมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านนาดินดำ ได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลักการ ดี เอ เอ็ม อาร์ Cycle ในการส่งเสริมกิจกรรม มีส่วนร่วมของนักเรียนในการจัดการขยะภายในโรงเรียน ขับเคลื่อนงานโดยคณะกรรมการสภานักเรียน และคณะครู นักเรียนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และบูรณาการหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกันทำกิจกรรม เจ็ดส โดยยึดหลักการ หนึ่ง เอ สาม อาร์ เอส อย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาดินดำ เป็นโรงเรียนปลอดขยะ มีสภาพแวดล้อมสะอาด สวยงาม ปลอดภัย โดยสามารถสรุปเป็นผลการดำเนินงานทั้งหมด หก ส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง นโยบายการสนับสนุนและแผนการดำเนินงาน หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายและการสื่อสารนโยบายของผู้บริหารภายในโรงเรียน ดำเนินการดังนี้ จัดการประชุมผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับทราบนโยบายจากผู้อำนวยการโรงเรียน และได้ร่วมกันวางแผนงาน กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของโรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนปลอดขยะ และบรรจุโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ลงในแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครอง เพื่อรับทราบนโยบายของโรงเรียน และขอความร่วมมือในการดำเนินงาน หนึ่งจุดสอง การสนับสนุนของผู้บริหารโรงเรียน ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร ทั้งการให้คำแนะนำปรึกษา และอำนวยความสะดวกด้านงบประมาณ จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำเนินงานอย่างเต็มที่ ได้รับการกำกับติดตามตรวจสอบ และประเมินผลตามขั้นตอนของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จากคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในด้วย หนึ่งจุดสาม แผนและวิธีการดำเนินงานของโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนได้จัดทำแผนงาน โครงการ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ประกอบด้วย ขั้นเตรียมการ ดำเนินการประชุมคณะครู เพื่อสร้างความเข้าใจในการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนปลอดขยะ ขั้นตอนดำเนินงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดประชุมคณะกรรมการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อร่วมกันวางแผนและดำเนินการตามแผนงานที่กำหนดไว้ ขั้นสรุปรายงาน มีการออกแบบและสอบถาม เพื่อประเมินผลการจัดกิจกรรม สรุปผลการดำเนินงานเป็นรูปเล่ม และรายงานผลการดำเนินการต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น ส่วนที่สอง การส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย สองจุดหนึ่ง กระบวนการการพัฒนาและส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ การจัดการขยะมูลฝอย ดำเนินการดังนี้ จัดอบรมให้กับนักเรียน และครูบุคลากรของโรงเรียน ให้มีความรู้เรื่องการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี สภานักเรียนรณรงค์ให้ความรู้และสร้างความตระหนัก ในเรื่องการคัดแยกขยะอย่างต่อเนื่อง จัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะสี่ประเภท จัดการประชุมสภานักเรียน เพื่อระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาขยะภายในโรงเรียน สองจุดสอง กระบวนการส่งเสริมการสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนใช้หลักการ ดี เอ เอ็ม อาร์ เป็นกระบวนการในการฝึกนักเรียนดังนี้ วงรอบที่หนึ่ง D Diagnosis การวินิจฉัยสภาพปัญหา โรงเรียนได้ศึกษาสภาพปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ โดยมีการประชุมคณะครูเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุและแนวทางในการแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียน ซึ่งจากการคิดวิเคราะห์ของคณะครู และจากการประชุมระดมความคิดเห็นของสภานักเรียน พบว่า หนึ่ง นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจในการแยกขยะ และจัดการขยะอย่างถูกวิธี สอง นักเรียนมีเขตรับผิดชอบความสะอาด แต่ขาดการกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ สาม นักเรียนไม่เห็นประโยชน์จากการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี สี่ นักเรียนขาดจิตสำนึกของการรักความสะอาด และมีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม จากทั้งสี่สาเหตุข้างต้นนี้ โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสร้างวินัยให้นักเรียน ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเสริมสร้างความรู้และความคาดหวังในการแก้ไขปัญหาขยะในโรงเรียน สอง จัดกิจกรรมเวรประจำกลุ่มสี สาม กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม สี่ กิจกรรมปุ๋ยหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมักใบไม้ ห้า กิจกรรม ดี ไอ วาย สร้างสรรค์ หก กิจกรรมธนาคารขยะ เจ็ด กิจกรรมจิตอาสาชวนน้องทำความดี A Action ขั้นปฏิบัติการ Action ที่หนึ่ง ดำเนินการอบรมนักเรียน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียน เกี่ยวกับหลักของ หนึ่ง เอ สาม อาร์ Action ที่สอง กิจกรรมเวรประจำกลุ่มสี ดำเนินการโดยการแบ่งนักเรียนออกเป็นเจ็ดกลุ่มสี กำหนดการจุดรับผิดชอบในหนึ่งสัปดาห์ และหมุนเวียนไปเป็นแต่ละสัปดาห์ ช่วยกันทำความสะอาดในเขตรับผิดชอบ มีคณะกรรมการสภานักเรียนทำหน้าที่กำกับติดตาม ตรวจสอบเวรประจำวันของแต่ละหมู่สี Action ที่ สาม กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม ดำเนินการให้นักเรียนช่วยกันเก็บ ตัดถุงนมนำไปล้าง นำไปตาก และนำมาเย็บ เป็นของใช้ตามที่ต้องการ เช่น ผ้ากันเปื้อน ผ้าปูโต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น Action ที่ สี่ กิจกรรมปุ๋ยหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมักใบไม้ ดำเนินการให้นักเรียนทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหาร ที่เหลือจากการประกอบอาหารโรงเรียน และทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ เนื่องจากต้นไม้ในโรงเรียนมีจำนวนเยอะ Action ที่ ห้า กิจกรรม ดี ไอ วาย สร้างสรรค์ ดำเนินการฝึกปฏิบัติการ ให้นักเรียนฝึกแยกขยะจากห้องเรียน นำไปใช้ใหม่ได้ด้วยวิธีการอื่นๆ เช่น ประดิษฐ์เป็นของเล่น Action ที่ หก กิจกรรมธนาคารขยะ เป็นกิจกรรมต่อยอดจากการแยกขยะจากห้องเรียน โรงเรียนจะรับซื้อขยะเดือนละหนึ่งครั้ง และนักเรียนนำมาขายให้กับธนาคารขยะ จากนั้นโรงเรียนจะนำขายต่อให้กับร้านรับซื้อของเก่า Action ที่ เจ็ด จิตอาสาทำความดี ดำเนินการให้นักเรียนเก็บขยะทุกวันเสาร์ร่วมกับชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day กับเทศบาลตำบลนาดินดำ เดือนละหนึ่งครั้ง พัฒนาชุมชนโดยรอบ M Measure ขั้นวัดประเมินผลการปฏิบัติการ โดยการวัดและประเมินผลกิจกรรมการดำเนินงาน ไปพร้อมในขณะที่ดำเนินกิจกรรม โดยมีวิธีการสังเกต การสัมภาษณ์ สอบถามผู้เกี่ยวข้อง R Reflect ขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติการ คณะกรรมการประเมินจัดทำ และรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอที่ประชุม นำมาวิจัยเพื่อพัฒนาปรับปรุงงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่งสรุปผลได้ว่า กิจกรรมที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ดังนี้ จิตอาสาชวนน้องทำความดี วงรอบที่สอง จากการดำเนินงานตามวงรอบที่หนึ่ง พบว่ากิจกรรมที่ยังไม่ประสบความสำเร็จคือ กิจกรรมชวนน้องอาสาทำความดี เนื่องจากการดำเนินการไม่ต่อเนื่อง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไม่สามารถจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันจำนวนมากได้ จึงเปลี่ยนวิธีการทำงาน โดยเน้นกิจกรรมจิตอาสาภายในโรงเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนร่วมกิจกรรมจิตอาสากับชุมชน ที่มีการรวมกลุ่มย่อย มีจำนวนคนน้อย เช่น ทำความสะอาดวัดในงานบุญต่างๆ มอบรางวัลนักเรียนจิตอาสาเพื่อสร้างกำลังใจ นอกจากนี้ยังได้เพิ่มช่องทางในการรณรงค์ให้นักเรียนทำความดี ผ่านช่อง YouTube เอ็น ดี ดี Channel เพื่อให้นักเรียนเห็นแบบอย่างที่ดีของรุ่นพี่ และส่งต่อรุ่นน้องต่อไป จากรายงานข้างต้นนี้จะเห็นได้ว่าโรงเรียนเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยดำเนินการตามวงจร นอกจากนี้โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ที่บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับกิจกรรม เจ็ดส โดยใช้หลัก หนึ่ง เอ สาม อาร์ เอส จะได้นำเรียนในลำดับต่อไป สองจุดสาม ความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง อบรมการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ให้กับนักเรียนและครูบุคลากรของโรงเรียน โดยวิทยากรจากเทศบาลตำบลนาดินดำ สอง จัดประชุมครูและบุคลากรทุกเดือน มีวาระการประชุมในเรื่องโรงเรียนปลอดขยะ สองจุดสี่ จุดเรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ป้ายนิเทศ สื่อแผ่นพับและการรณรงค์ ให้แก่นักเรียนบุคลากรผู้ปกครองและชุมชน ให้มีความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ ส่วนที่สาม กระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอย สามจุดหนึ่ง การมีส่วนร่วมของผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียน ดำเนินการดังนี้ จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมโดยมีครูเป็นต้นแบบในการจัดการขยะ เช่น กิจกรรมเจ็ดสอ กิจกรรมหมู่สี แบ่งเขตรับผิดชอบเจ็ดสี โดยมีครูประจำกลุ่มสี และคณะกรรมการสภานักเรียน ให้เป็นต้นแบบในการสร้างพฤติกรรมในการจัดการขยะ ทำหน้าที่กำกับติดตามการทำความสะอาดบริเวณรับผิดชอบเจ็ดสี และรายงานหน้าเสาธงทุกเช้า โดยมีครูให้การอบรมหน้าเสาธง และกำกับติดตามการทำงานของสภานักเรียนอย่างเป็นระบบ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ภายนอกโรงเรียน ดำเนินการดังนี้ การดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ ได้ผ่านความคิดเห็นจากคณะกรรมการสถานศึกษา และได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลนาดินดำ ในการจัดเก็บขยะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเจริญสุข มาให้ความรู้เรื่องการรักษาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ส่วนผู้ปกครองได้รับทราบนโยบาย และร่วมมือในการอบรมสร้างวินัยในการทิ้งขยะที่บ้านเป็นอย่างดี ส่วนที่สี่ การจัดการขยะภายในโรงเรียน โดยใช้หลักการ สาม อาร์ เอส โรงเรียนบ้านนาดินดำจึงได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการขยะ โดยอาศัยหลักการดังต่อไปนี้ หลักการ หนึ่ง เอ สาม อาร์ เอส A Avoid หมายถึง การหลีกเลี่ยงหรือการงดใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง ปิดไฟปิดพัดลมทุกครั้งหลังใช้งาน และใช้สมุนไพรแทนการใช้สารเคมี เช่น ใช้มะกรูดแทนทรายอะเบทเพื่อป้องกันการกำจัดลูกน้ำยุงลาย ใช้ใบเตยเพื่อดับกลิ่นในห้องน้ำ R Reduce คือการลดปริมาณการใช้วัสดุสิ่งของต่างๆ ใช้อย่างประหยัดและรู้คุณค่า หรือใช้เท่าที่มีความจำเป็น เช่น การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก R Reuse คือการนำเอาวัสดุสิ่งของที่เป็นของเก่ามาใช้ซ้ำ เช่น สวนผักลอยฟ้า จากขวดและแผงไข่ R Recycle คือการแปรสภาพสิ่งของที่ใช้ไม่ได้แล้ว ให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น เก้าอี้จากถุงนม ดี ไอ วาย สร้างสรรค์ สี่จุดหนึ่ง การบริหารจัดการขยะมูลฝอยของโรงเรียนปลอดขยะ ดำเนินการกิจกรรม เจ็ด ส โดยยึดหลัก สาม อาร์ เอส ดังต่อไปนี้ สที่หนึ่ง สะสาง จัดกิจกรรม Big Cleaning กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อยู่เป็นประจำ สที่สอง สะดวก ดำเนินการจัดระบบการจัดเก็บขยะให้เกิดความสะดวก มีความพร้อมทั้งด้านสถานที่ อุปกรณ์จัดการขยะ การแบ่งพื้นที่ในความรับผิดชอบ การกำหนดผู้รับผิดชอบแต่ละพื้นที่ ให้มีความเหมาะสมต่อการดำเนินงาน และสามารถดำเนินการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สที่สาม สะอาด จัดระบบการรักษาความสะอาดของโรงเรียน โดยใช้กิจกรรมหมู่สี แบ่งเขตพื้นที่ทำความสะอาดประจำกลุ่มสีทุกเช้า สที่สี่ สร้างมาตรฐาน โรงเรียนกำหนดแนวทางในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ โดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส เป็นแนวทางในการดำเนินงาน อบรมให้ความรู้และกำหนดให้นักเรียนปฏิบัติตามแนวทางอย่างถูกต้องในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สร้างสุขานุสัยที่ดี สที่ห้า สร้างนิสัย โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังสร้างนิสัยให้นักเรียนในการจัดการขยะให้เกิดมูลค่า คือกิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรม ดี ไอ วาย สร้างสรรค์ กิจกรรมประดิษฐ์ไม้กวาดจากขวด สิ่งประดิษฐ์จากถุงนม สที่หก สภาพแวดล้อม โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มีบรรยากาศน่าเรียน เช่น ห้องสมุด บริเวณสวนลอยฟ้า จุดเช็คอิน สที่เจ็ด สวยงาม โรงเรียนจัดสภาพบรรยากาศของโรงเรียนให้สวยงาม การนำสิ่งของจากขยะมาใช้ในการสร้างบรรยากาศสถานที่ให้มีความสวยงาม โดยเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น เก้าอี้จากยางรถยนต์ เก้าอี้จากถุงนม จัดสวนเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวง โดยนำเศษไม้เก่ามาทำรั้วและป้ายได้อย่างสวยงาม ทำจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูปอย่างสวยงามจากไม้เก่าๆ สี่จุดสอง กิจกรรมลดขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง ดำเนินการดังนี้ เริ่มจากกิจกรรมที่โรงเรียนสามารถจัดการเองได้ ทำได้ง่ายและทำได้ทันที เช่น การแบ่งพื้นที่นักเรียนรักษาความสะอาด การคัดแยกขยะสี่ประเภท ได้แก่ ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป และขยะอันตราย นำขยะแต่ละประเภทมาใช้ประโยชน์ ทำกิจกรรมอื่นๆต่อไป ทั้งนี้โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมตามแนวทาง สาม อาร์ เอส Reduce Reuse Recycle โรงเรียนดำเนินกิจกรรมโดยใช้หลัก สาม ช ชอที่หนึ่งใช้น้อย งดใช้แก้วพลาสติก รณรงค์ให้นักเรียนใช้ขวดน้ำดื่มและแก้วน้ำส่วนตัว ทำข้อตกลงกับร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน งดการใช้โฟมถุงพลาสติกที่ร้านค้าสหกรณ์ ชอที่สองใช้ซ้ำ นำกระดาษหน้าเดียวมาทำสมุดบันทึก ไว้สำหรับจดการบ้านจดบันทึก นำวัสดุเหลือใช้มาทำสิ่งประดิษฐ์ ชอที่สามนำกลับมาใช้ใหม่ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมปุ๋ยหมักชีวภาพ กิจกรรมเก้าอี้จากยางรถยนต์ ไม้กวาดจากขวดพลาสติก กระปุกยิ้ม สวนลอยฟ้า สิ่งประดิษฐ์จากถุงนม ปุ๋ยหมักชีวภาพ และปุ๋ยหมักใบไม้ สี่จุดสาม กิจกรรมการจัดการขยะทั้งสี่ประเภท อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ขยะอินทรีย์ จัดทำถังสำหรับปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อนำเศษอาหารมาทำปุ๋ย และยังได้นำเศษผลไม้มาทำเป็นน้ำหมัก เพื่อใช้ทำน้ำยาล้างจาน ไว้ใช้ในโรงเรียนและจำหน่ายให้กับชุมชน มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ของตนเองคือ น้ำยาล้างจาน เอ็น ดี ดี สอง ขยะรีไซเคิล ได้ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนนำขยะมารีไซเคิล มาประดิษฐ์สิ่งของเพื่อใช้ประโยชน์ เช่น ไม้กวาดจากขวดน้ำ สวนผักลอยฟ้า แจกัน สิ่งประดิษฐ์จากถุงนม เป็นต้น สาม ขยะอันตราย โรงเรียนได้จัดเตรียมถังขยะสำหรับขยะอันตราย โดยขยะอันตรายจะถูกนำไปทิ้งที่จุดรวมขยะ และส่งต่อให้รถขยะ เทศบาลตำบลนาดินดำ เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไป นอกจากนี้ยังหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยได้นำสมุนไพรเช่น มะกรูด ตะไคร้หอม มาใช้เป็นยากำจัดยุง แทนการใช้สารเคมี สี่ ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น ถุงนม ถุงขนม หลอด ซอง และถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นำมาประดิษฐ์ของใช้ ส่วนขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้แล้ว จะคัดแยกใส่ถุงดำ และส่งต่อเทศบาลตำบลนาดินดำ เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี สี่จุดสี่ นวัตกรรมการจัดการขยะมูลฝอยของโรงเรียน ดำเนินการดังนี้ เนื่องจากโรงเรียนบ้านนาดินดำ มีนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ต้องดื่มนมที่บรรจุถุงพลาสติกทุกวัน ซึ่งจะทำให้เกิดขยะจากถุงนมวันละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถุง จึงทำให้เกิดปัญหาและด้วยเหตุนี้โรงเรียนได้นำหลัก สาม อาร์ เอส มาใช้เพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เก็บและทำความสะอาดถุงนม สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก นำถุงนมไปประดิษฐ์ชิ้นงาน เช่น เก้าอี้จากถุงนม เสื้อกันเปื้อนจากถุงนม และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนที่ห้า ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ ห้าจุดหนึ่ง คุณภาพผู้เรียน จิตสำนึก และมีพฤติกรรมการจัดการขยะที่ดี ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนมีการสร้างเจตคติในการรักษาความสะอาด โดยมีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ในการคัดแยกขยะ ดำเนินการขับเคลื่อน โดยคณะกรรมการสภานักเรียน กำกับติดตามหมู่สีที่รับผิดชอบบริเวณต่างๆ โดยมีคณะครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ส่งผลให้นักเรียนมีจิตสำนึก ตระหนักถึงการดูแลรักษาความสะอาดของตนเอง ห้องเรียนและบริเวณพื้นที่ได้รับผิดชอบมากขึ้น จะเห็นได้จากบริเวณทั่วไปของโรงเรียนที่สะอาด ห้าจุดสอง ปริมาณขยะมูลฝอยที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ผ่านกิจกรรม พบว่านักเรียนได้ช่วยกันนำขยะกลับมาใช้ใหม่เป็นจำนวนมาก ดังจะเห็นได้จากการทำกิจกรรมต่อไปนี้ กิจกรรมทำเก้าอี้จากยางรถยนต์ กิจกรรมการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก กิจกรรมสวนลอยฟ้า กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม กิจกรรมปุ๋ยหมักชีวภาพ กิจกรรมปุ๋ยหมักใบไม้ กิจกรรม ดี ไอ วาย สร้างสรรค์ ห้าจุดสาม โรงเรียนคัดแยกขยะและส่งเสริมให้นักเรียนนำขยะมาสร้างประโยชน์ แบ่งเขตรับผิดชอบหมู่สี ปฏิบัติตามหลักการ ดี เอ เอ็ม อาร์ จำนวนสี่วงรอบ จนส่งผลให้ปริมาณขยะมูลฝอยลดลง ดังแผนภูมิแสดงผลการประเมินความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจำนวนกลุ่มสีที่ได้ผลคะแนนความสะอาดน้อยสุด ระดับธงสีแดง มีจำนวนร้อยละลดน้อยลง แต่จำนวนกลุ่มสีที่ได้ผลคะแนนความสะอาดมากที่สุด ระดับธงสีฟ้า มีจำนวนร้อยละที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ ส่วนที่หก การจัดการขยะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม หกจุดหนึ่ง ดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมลูกเสือเสริมสร้างทักษะชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดการขยะ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักวางแผนการใช้จ่ายอย่างพอประมาณ มีเหตุผลในการลดซื้อสินค้าที่บรรจุด้วยถุงพลาสติก กล่องโฟมที่เป็นขยะ ลดการอุปโภคบริโภคสินค้าที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นนิสัย มีจิตสำนึกที่ดี รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ สาม จัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัว การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในด้านความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีวินัยในการปฏิบัติตนตามระเบียบของโรงเรียน จึงเกิดการปฏิบัติในเรื่องการจัดการขยะอย่างมุ่งมั่น เกิดภาพความสำเร็จของโรงเรียนในด้านโรงเรียนปลอดขยะ หกจุดสอง การส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรัก และเห็นคุณค่าทรัพยากร ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมใกล้ชุมชน เช่น การจัดอบรมแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ฟอสซิลซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ ณ ภูบักโงน จัดกิจกรรมลูกเสือ เสริมสร้างทักษะชีวิต โดยบูรณาการกับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมเสียงตามสาย รณรงค์ให้ช่วยกันปิดไฟปิดพัดลมทุกครั้ง ช่วยกันประหยัดน้ำ การประหยัดไฟ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนปั่นจักรยานเพื่อประหยัดพลังงาน จัดที่จอดรถแก่ครูและนักเรียน จัดภูมิทัศน์ที่สวยงาม โดยใช้หลักประหยัด ใช้พันไม้ที่มีในท้องถิ่น และมีความคงทนโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดสวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน นักเรียนมีความสุข สุดท้ายนี้โรงเรียนบ้านนาดินดำ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชม ให้คำแนะนำและให้กำลังใจ แก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านนาดินดำในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ